ถวโซน 1,640 บวกลบตรงนี้มันจะเริ่มเป็นจุดที่เริ่มเดาใจตลาดยากครับว่าภาพ upside ยังมีแต่ว่าภาพระยะสั้นมันก็จะเริ่มเป็นแนวต้านที่สำคัญตัว Set Index เองที่ฟื้นขึ้นไปจากกรอบล่างของ 1,520 หรือเป็นกรอบบริเวณแถว Downtrend Channel เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าการฟื้นของ Index เนี่ยมันจะเป็นการฟื้นในขาลงหรือเป็นการเริ่มปรับทิศทางกลับไปเป็น
ครับ
sideway แล้วหรือแม้กระทั่งกลับไปเป็นทางขาขึ้นเลยแต่ว่ามันเป็นจุดที่สำคัญที่มันจะต้องเก็งกำไรแต่วันที่มันผ่านเส้นสีม่วงขึ้นไปที่มันผ่าน
ครับ
1,585 ขึ้นไปวันนั้นแหละคือวันที่ภาพของตลาดเนี่ยมันได้เพิ่มความน่าจะเป็นในเชิงบวกก็คือจากที่มันเป็น
ครับ
sideway down เนี่ยโอกาสที่มันจะเริ่มเปลี่ยนทางไปเป็น sideway ออกข้างซึ่งอาจจะไม่ต้องลงไปเยอะอาจจะเป็นการ sideway ในทางที่ดีด้วยเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเราคิดว่าตัวแรกนะครับเรามองตัวทางด้านโรงภาพยนตร์ก็คือเมเจอร์ครับ
ครับเมเจอร์ เชิญครับ
เมเจอร์นะครับจะเห็นว่า1ปีที่ผ่านมาแทบไม่ไปไหนเลยนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ฟื้นมาจากโควิดเนี่ยก็ไม่ไปไหนเพราะว่ามันก็ไม่ได้ฟื้นจริงจังนะคือหลังจากเจอโควิดเข้าไปเนี่ย
ครับ
ปี 2021 เนี่ยฟื้นแต่ฟื้นเสร็จปุ๊บก็โอ้โหโดนปิดนานอ่ะคือฟื้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็มีปิดโรงหนังเดี๋ยวก็ห้ามทำธุรกิจเนี่ยคือวันทำการหายไปเยอะมากในปีที่แล้วพอมาถึงปีนี้ครับก็เป็นปีที่มันกลับมาเปิดได้เต็มที่แหละแต่เราก็เห็นว่าปีนี้เปิดได้เต็มที่หน้าหนังก็ดีด้วยนะคือปีที่แล้วใครไปดูโรงหนังบางทีไม่อยากเข้านะช่วงที่เปิดได้เพราะอะไรเพราะหนังไม่เข้าครับหนังที่ฉายนี่คือฉายกันมาแบบโอ้โหนานมากอ่ะเพราะว่าจะเอาหนังใหม่มาฉายก็เกิดความรู้สึกเสียของนะครับก็เลยบางหนังใหม่ก็ถูกกักเอาไว้ปีนี้เยอะเพราะฉะนั้นปีที่แล้ว
ครับ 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 แล้วปีนี้หนังใหม่เยอะมาก
ใช่ครับปีนี้หนังใหม่เยอะมากแล้วหนังดีหลายเรื่องนะแต่ว่าราคาหุ้นยังไม่ได้ไปเลยนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบนี้ถ้าไปดูรูปแบบเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหลายตัวที่มันเป็นหุ้นเปิดเมืองในเชิงของห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันทำทรงแบบนี้ครับแล้วสุดท้ายที่สุดก็เบรกกรอบบนของสามเหลี่ยมขึ้นไปมีอะไรที่เป็นแบบนั้นบ้าง
เยอะมาก ครับ ครับ
CPN นะครับ ก็จะเห็นว่า CPN เองจริงก็เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแล้วสุดท้ายก็เบรกขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลากให้ดูนิดหนึ่งนะ
ครับ
ก็จะมีลักษณะของแบบนี้ครับ
ครับเชิญ
นะแล้วสุดท้ายก็เบรกขึ้นไปนะครับตัวอะไรอีกบ้าง
ครับ
CRC ครับ ก็จะมีลักษณะของสามเหลี่ยม แล้วก็เบรกขึ้นไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าเมเจอร์ก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับก็น่าจะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือวันนี้ยังอยู่ในขาข้างล่างนะครับ
ครับ
ยืนแนวรับสำคัญแล้วก็ ยังลุ้นการไต่ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคนที่เก็งกำไรเนี่ยเรามองกรอบได้ก็น่าจะง่ายแล้วว่าเอ้ยโอเคเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้เมื่อวานขึ้นแรงไม่กล้าซื้อเลยขึ้นมาสักแรงอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามองในมุมกลับกันจริงๆก็คือว่าเฮ้ยเราไม่ได้เสียเปรียบต้นทุนนะในคนที่1ปีที่ผ่านมามันก็แช่อยู่ตรงนี้กับ2ก็คือเราก็จะรู้ว่ากรอบของการเก็งกำไรเนี่ยอย่างน้อยๆเราน่าจะคาดหวังได้ที่22แล้วก็ถ้าให้เวลามันหน่อยมันควรจะ
ครับ
break new high ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าการเบรกขึ้นไปเกิน22เนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่าแนวต้านหายากมากเลยนะเพราะคนไม่มีของนะครับดังนั้นแปลว่าถ้าผ่าน22บาทได้เนี่ยมัน
ครับ
suppose ที่จะเห็นการเคลื่อนไหวดีๆไปในโซน24 25ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นก็ตัวแรกครับเราเลือกเมเจอร์เก็งกำไรในโซนนี้นะครับก็
ครับ
ลุ้น22บาทแล้วก็หรือว่าสูงกว่าครับ
ครับตัวแรกเมเจอร์นะครับ downside ต่ำ upside สูงนะครับแล้วก็ทรงคล้ายๆกับหุ้นสรรพสินห้างสรรพสินค้าหลายๆตัวนะครับตัวแรกเมเจอร์ครับตัวที่2ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวที่2ครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้ต่ำมากแต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยบวกบางอย่างรายตัวแล้วก็ เราก็รออะไรบางอย่างอยู่ก็คือตัวบ้านปูนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าบ้านปูเองเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะขัดแย้งที่เราคุยเมื่อกี้นิดหนึ่งว่าเอ้ยมันก็ยืนอยู่ที่สูงนะครับ
ครับ
แต่ว่าถามว่าปัจจัยบวกของบ้านปูก็คือเรื่องราคาก๊าซกับราคาถ่านหินเนี่ยถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นกรอบการเคลื่อนไหวของเขายังไงนะครับก็จะบอกว่าถ้าเราไปดูบ้านปูเนี่ยจริงๆแล้วก็จะพบว่าเฮ้ยมันปรับตัวขึ้นมาเป็นบวกแล้วก็เบรกกรอบตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสจะไปได้ถึงตรงไหนนะเราก็จะเห็นแนว2แนวนะครับก็คือแนวที่1เนี่ย
ครับ ครับ
เราจะเห็น นะครับเราก็จะเห็นว่าบน channel ที่เขาวิ่งอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้1ก็คือการเบรก13.50
ครับ
บาทตรงนี้เนี่ยโมเมนตัมก็คืออยู่ประมาณ 14.5 นะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันถ้าเขาโชคดีนะครับ ปรับตัวขึ้นไปต่อได้เนี่ยมันอาจจะมีแนวต้าน high เดิมก็คือโทษทีฮะแนวต้านของโมเมนตัมที่ใกล้ high เดิมเนี่ยในโซนประมาณแถว 15.2 ก็แปลว่าในโซนแถวนี้ครับผ่าน14บาทเนี่ยถ้าไม่ได้หน้าด้านถ้าไม่ได้แบบโชคร้ายหลุด 13.5 กลับลงมาเนี่ยให้มองทางบวกเป็นหลักโดยคาดหวัง
ครับ
14.6 นะครับ14.5 ถึงประมาณ15.20 บาทครับก็อะไรที่จะทำให้มันถึงจุดนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องการประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับบ้านปูงบกลางครึ่งปีออกมาดีมากแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศปันผลระหว่างกาลซึ่งเราคิดว่าน่าจะออกมาบาท20ถึงบาท50นะก็แปลว่าถ้าประกาศปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหุ้นกระโดดจาก14ไปโซน15บาทเลยก็ได้แต่ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ในเชิงของการเก็งกำไรแล้วเราอาจจะต้องไปปิดเกมหรือไปแบ่งขายทำกำไรในโซนนั้นครับ
ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราดูบ้านปูเนี่ยราคาหุ้นอาจจะเหมือนขึ้นมาเยอะแล้วแต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับ เชิงพื้นฐานเองก็ตามราคาฐานเองก็ตามนะครับหรือว่าอย่างที่คุณกิจพลเรียนเมื่อกี้ว่าตัวจ่ายปันผลเนี่ยผมมองว่ายังค่อนข้าง laggard นะครับตรงนี้คุณกิจพลมอง
ใช่ครับ ก็มองว่าการเก็งกำไรตัวนี้ก็คาดหวังในโซนประมาณแถว10ต้องบอกว่า
ราคาถ่านหินเป็นยังไงครับ
เรียกว่าถ้าเกิดมีอยู่นะครับผมคิดว่าในโซน 15 บาทบวกลบตรงนี้เป็นโซนที่ควรแบ่งขายนะครับหรือสมมุติว่าถ้าใครที่จะมาซื้อแถวๆนี้แล้วเกิดมีการจ่ายปันผลออกมาแล้วหุ้นกระโดดไปโซน15
ครับ ครับ
บาทอันนั้นผมก็คิดว่าเป็นจุดที่ควรขายล็อกกำไรครับ
ครับแล้วตัวราคาถ่านหินตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณ400เหรียญคุณกิจพลมองไปจนถึงสิ้นปีภาพเป็นยังไง
ก็มองต้องบอกว่าภาพถ่านหินยังเป็นบวกนะครับเนื่องจากว่าตัวของทางด้าน supply ที่มันมีจำกัดนะครับดังนั้นต้องบอกว่าโอกาสที่จะเห็นราคาถ่านหินลงแรงๆจากนี้ไปถึงปลายปีค่อนข้างจะยากครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พอถึงใกล้ช่วงปลายปีเนี่ยนอกจากถ่านหินแล้วราคาก๊าซธรรมชาติซึ่งก็เป็นธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนให้เขาเยอะเหมือนกันเนี่ยจะเป็นตัวช่วยครับดังนั้นแล้วก็ไตรมาส3เนี่ย stock loss น่าจะมีน้อยกว่าไตรมาส1ไตรมาส2ดังนั้นไอ้ตัวเลขผลประกอบการเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำกำไรที่ยังเร่งตัวดีขึ้นครับ
ครับตัวที่2นะครับบ้านปูวันนี้ฝากกี่ตัวครับ
ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวเล็กหน่อยครับ
ครับ
ก็คือ SVT ครับ Sun Vending ครับ
SVT ครับ
จะเห็นว่า SVT เองเนี่ยเข้าตลาดมานะครับก็เริ่มเปิดการซื้อขายเนี่ยมาในโซนประมาณแถว2บาทปลายๆนะครับแล้วก็แต่เราจะเห็นว่าในเชิงของการเก็งกำไรเนี่ย volume ที่มีหุ้นตัวนี้เยอะมากก็คือโซนประมาณแถว3.70 บาทดังนั้นรอบที่ผ่านมาเนี่ยลงมาไม่หลุดนะครับแล้วก็เริ่มยืนการยืนตัวนี้มันสร้างโครงสร้างที่สำคัญครับเพราะ1ไม่ว่าจะเป็นการเกิด
ครับ
bullish divergence ในโซนแถวๆนี้หรือจะเป็นการที่เริ่มในเชิงโครงสร้างเนี่ยเริ่มเบรก4บาท โซนประมาณแถว4บาท4สตางค์ตัวนี้ขึ้นไปได้เนี่ยมันเป็นโซนของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างจากขาลงเป็นการไซด์เวย์นั่นแปลว่าจากนี้ไปเนี่ยเราน่าจะมีลุ้นนะครับก็แนวต้านสำคัญจะอยู่ที่4บาท40แล้วก็แนวต้านถัดไปเนี่ยต้องบอกว่าถ้าผ่านได้อาจจะมีโอกาสเห็น4บาท70เลยนะครับดังนั้นก็
ครับ
SVT ตรงนี้น่าสนใจครับวาง stop ค่อนข้างจะง่ายด้วยก็คือเราวาง stop ประมาณ3.90 บาทแต่ว่าลุ้น4บาท40กับ4บาท70ครับ